มาลัยบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นนับด่วนมาลูกหลานทีมงานสั้นเราบันเทิงศิลป์จะได้ลำลาผ้าจากพี่น้องกลุ่มพระว่าปีเด้อค่ะเด้อ โอ้ ละนอ เปิ้นเวินเอ้ยแกบายเปิ้นเวินห้องห้องร้อยมากไอ้การ้อยเซินมาต่อเซินแต่เงา อยู่ดวงควง โอ้ย ละน้อ ละวันเอ้ย และเดี๋ยวนี้คุณนายขันเมาทอนี้ขันมือไม่ใส่มา เฝ้าทอนี้ขันมือไม่ใส่มาเหลียวศิลาลุงตาสั่งลาเด้อทานสาธุเด้อข้าขนมนอบนิ้วอ้อยลาสั่งมาซากันและนามาลำคำขึ้นจนแจงอีกตอนหนึ่งแสงอรุณมันผลจะคนฟังกะสินายพ่อแม่กะสิห่วงก็ลุงป้ากะสิเงาบ่าวซ้ำน้อยอิดเมื่อยห้อยแห้งแสงอรุณลังสีมวยแดงเซ็กซิวอีกตอนหนึ่งเห็นเป็นจูลมป่าเจ้าเมฆาอาลัดลานสีไลอยากถามสารนอฮานีที่น่าอย่าลืมมองเห็นเนอมองเห็นฝ่ามืดครึมลมโบกสะบัดโบยอีกตอนหนึ่งก็อย่าลืมสาวนางผู้มาลำลองแน่เด้อพอฉันประคองมือไหวลากันเด้อคุณใจจะมาทั้งคุณตาศิลาเจ้าพ่อแม่และทั้งบ่าวเสือเล่โพเล่จองสองนางขอตรวจบางในระหว่างลำลงอีกตอนหนึ่งลำบ่จงไฟเราโปรดอภัยป่านนี้แน่เด้อพอกายสุมีใจสูงข้าลงไม่สมสามีงานทางหน้าปูนาน้องอย่าไล่อดสาเด้ออดสาเลี้ยงลูกไปบ่ต้อยตำหาลำแน่เด้อพอก็ให้พี่จำเอาสาอย่าได้ลืมตัดไป อีกตอนหนึ่งให้พี่น้ำเมื่อบัดละเอ็ดคำเมื่อตุงแน่เด้อคำเอ่ยเดี๋ยวนี้ลมสะตึกคะนึงพี่ผู้ฟังฉันผู้ลำนี่ว่าสิไปวังวัง วังวังคือเรื่องของอุทกังไปสว่างวังวังสิเหลียวหลังสังเจ้าศิลาทันห่างหนีสีหน้านวลแก่นส่วนไว้ก่อนตอนนั้น นา ตอนนี้ตอนสุดท้ายที่มันหมายจะขอลา
ทุกคนที่ได้เดินทางมา ทุกคนที่ได้เดินทางมา ถือ เวลา สมควรแล้วถึงเวลา สมควรแล้วพวกลูกหลานที่ได้เดินทางมา พวกลูกหลานที่ได้เดินทางมา ได้ยินและเสียงนกได้ยินและเสียงกาผู้บินมาว่อนบอนอ่อนสอนผู้นั่งเป็นหมู่ โอเมเนื้อคู่จะได้จากลา ลาแล้วแล้วแล้วแก้วตา ลาแล้วแล้วแล้วแก้วตา จากกันนาสัทธาละคนฟังจากจากกันนาสัทธาละคน ฟัง
เอออันนี้ละเพิ่นว่าลำลงแล้วภาพลำแปดจังปัง หนทางเมื่อแดดแห้งอ่อนดอนคันกะบอมี บุญหักแล้วจังสี่มิตรกี่ดีบ่เห็นกัน โยกันไปไผมันจมแน่เด้อบัดเมื่อบาน เป็นจังสี่ศิลาก่อนเด้อคุณลาก่อนเด้อคุณขาสิตาวลาเมื่อบาน บัดถ้ามีงานหนาจังไปหาสันเหล่าไม่ เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทั้งแม่ป่าคุณหน้ากะพ้องอา บัดน้อยนี่สิได้ย่างค้อมมอมไปค้อมมอมดังกระป๋อมง้อยไม่ลานสิไลเมื่อบานลอยเห็ดคำน้ำซุม เห็นแต่ก่อไผ่หวมสิเมื่อบานนี่ แม่นกันเด้อสิลาเล ว ผู้สุคนนี่ ผู้สุคนนี่ โอ้ย โอ้ยละนาง
พี่น้องเอ้ยเอาภาษาสุดท้ายปัญญาก่อนสอนลาสั่งฟังเสียงลำในลองไว้ขึ้นนี่บนบอแป้นเสียงปินแกนเป่าหลอกขึ้นกล่องนำหมอลำจบการแสดงสิ่งย่อยกปัดไหลลงได้ตอนท้ายพวกลูกหลานสั้นเราบันเทิงศิลป์เขาอำลาพวกพี่น้องเจอมีงานเข้าหนาให้กินถึงลูกหลานแหนหมอลำสั้นเราบันเทิงศิลป์ในเด้อแม่ศูนย์หกหนึ่งสามแปดสามหกแปดเก้าเก้าเบอร์สั้นเราเป่าโต้เข้าสีด่วนมาพี่น้องเอ้ยกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณท่านพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์และกราบขอบพระคุณไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณพี่เจ้าหน้าที่ทหารครับเจ้าหน้าที่สหเจ้าหน้าที่ชลบ ทุกหน่วยงานที่เสียสละอันมีค่ามารักษากันในค่ำคืนนี้และที่สำคัญกับขอบพระคุณพี่น้องด้านหน้าเวทีทุกๆท่านที่อยู่เป็นกำลังเชียร์กำลังแรงใจให้พวกลูกหลานหมอลำสั้นเราบันเทิงศิลป์ในค่ำคืนนี้ครับเอาบัดนี้สี่ส่งก่อนเตยเจ้ากับพี่กับน้องในช่วงนี้ครับพี่น้อง
ขอกำลังใจกับผู้อยู่เบื้องหลังกับทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังของเฮากับ ผู้สีชมพูนี่ของอาจารย์นักดนตรีสุดหล่อผู้สีเหล่ๆของทีมงานคอนบอยกับอาจารย์คอนบอยผู้ดูแลเวทีระบบแสงสีเสียงผู้ใดมีกำลังใจส่งได้ยอดได้เด้อพี่น้องเด้อ ละนั่ง อยู่เทียงนา หน่อย ยำตะเวนคอยลอยเอียงคอย ความสิคำ เราใจเดียำตะเวนตำตำได้ยินเสียงเท้า กระนังกองสนั่นมา ละเคยนั่ง ลูกดีฟัง กับเนื้ออุ่นอยู่ถึงเที่ยง และเดี๋ยวนี้เพียงแต่เงาเขา ผู้ดังเอียง บ่มี มา
เริ่มต้นผลงานก่อนรับก่อนแรกจากหัวหน้าผู้นำทีมงานพระเอกโอจักรพันธ์ลำเพลิน
อาลูกอาหลานมีบุญมีวาสนาให้ได้มาเสียบส่งสลองงานอีกจักปีเด้อพี่น้องห่วยกองสีเด้อ ยามเย็นเย็นตะเวนกำลังร้อนร้อนนกกาทางกับพรคือนอนคู่เคียงกันมา กาคู่กับกาสักกุณายังมีผู้เคียงผู้นอนมีคู่โรงเรียนส่งสำเนียงรักกันกลมเกลียวเราจะมานั่งเมื่อมองสุดมันมองมีเราคนเดียวคิดถึงคนที่คงเกี่ยวขอแค่เดียวเที่ยวตามทุ่ง นา มองดูฟ้าสักกุณาแค่กูเบียนต่ำถึงยามแลงตะเวนก็ปล่อยให้เคียงคู่สู่นั้นสุดเสียงใจคิดถึงเขาแต่ว่าใจของเขาอยู่น้ำเขาบนหัวใจบนน้ำเขากันต่อถึงนักโอ้ยจะลืมนะบอกก็คำเขาต่อกันปีก็นั้นไม่เคยลันมาจะต่อก็เคยสัญญากันเพียงแค่ ถึงสีเปลได้แต่นั่งมองเทียงนาวันนี้ช่างสุกุราทุ่งนานั้นเป็นสีทองวันนี้แทบไม่มีความหมายจะมองไปไหนเธอก็ไม่สวยมองจะไปอยู่ในเนื้อทองกับจะน้องกลับขึ้นบ้านนา กลับคืนมาอยู่เคียงอ้ายเป็นกำลังใจให้อ้ายเถิดนาคิดถึงอยู่ทุกเวลาคิดถึงอยู่ทุกเวลากลับคืนมาบ้านนาเธอเอ่ยกลับคืนมาบ้านนา เธอ เคยหอมแก้มแก้มลองผมเต็มผมไม่ได้วนตอนนี้สาวจะไปอยู่คนเสลือไปบ่นงไปพ่อพ่อรมลงก็เห็นสติโลกคงเป็นไงเรือใบลืมคนไกลอย่าลืมคนไกลคือไอ้เรืออุ่น ชนะก็จนผู้นี้ยังคอยเสมอมาไอ้สิตาขึ้นมาย้ำไหนสิตาขึ้นมาย้ำไหนจังเสียนคนไกลเต่าขึ้นมาบานเต่าขึ้นมายามบา ขอบคุณทีมงานเจ้าเก่าเจ้าเดิมเด้อขอบคุณความหวังความแพง กินน้ำผู้อยู่หนองค่ายนี่แล้ว